สวัสดีนักสร้างบารมีสายบุญทุกท่าน คลิปนี้พาไปเที่ยวแล้วได้บุญ ที่กุศลสถานบ่อพรานล้างเนื้อ ตามตำนานที่เล่าสืบเนื่องต่อกันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา พรานบุญท่านจะออกล่าสัตว์เป็นอาหารอยู่บริเวณเขา และเขานั้นเรียกว่าเขาสุวรรณบรรพต พรานบุญได้ยิงเนื้อไปหนึ่งตัว และเนื้อตัวนั้นได้วิ่งเข้าไปในพุ่มไม้ และวิ่งออกมาจากพุ่มไม้โดยไม่มีอาการใดๆและหนีรอดไปได้ เนื้อทุกตัวที่พรานบุญได้มาจะนำมาล้างที่บ่อนี้ บ่อนี้เป็นบ่อพรานล้างเนื้อ ส่วนเนื้อตัวนั้นที่พรานบุญได้ยิงแล้วหนีรอด จึงเกิดที่มาของการพบรอยพระบาท ก็เชิญชวนสายบุญ มากราบสักการะปู่พรานบุญ ผู้พบรอยพระบาทขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า
ปู่หล่อมากวันนี้ยืนยิ้มเนี่ยปู่อ้าว ปู่ยืนยิ้มอ่ะ
ติดหน้าเจ้าหน้าที่ได้ไหมคะ
โอ้ได้ค่ะไม่เป็นปัญหาสบายมาก
แล้ว แล้วในการทำบุญนะคะเอ่อขอ
ก็ถ้าธูปเทียนทองก็ทำบุญใส่ตู้แล้วแต่ค่ะถ้าชุดผ้าขาวม้านี่ทำบุญร้อยหนึ่งตัวเองก็จะได้ถวายผ้าขาวม้าแล้วก็ผ้าขาวม้านี่ผูกที่เอวแล้วก็จะลาใจกลับไปบ้านได้ เพราะว่าข้างหน้าจะมีบ่อที่ล้วงเหรียญเสี่ยงทายค่ะถ้าล้วงเหรียญได้ก็เหรียญใส่ใจไปบ้านนี่แล้วเดี๋ยวออกมาออกมาก็มาล้วงเหรียญตรงนี้ค่ะตรงนี้จะมีบ่อเสี่ยงทายล้วงเหรียญนี่บ่อพันปักหมอกค่ะเขาจะให้เราอธิษฐานนะคะแล้วก็หยอดเหรียญลงไปแล้วเราก็ล้วงถ้าล้วงเหรียญได้ถือว่าสิ่งที่เราอธิษฐานสำเร็จค่ะอ่าเก็บเหรียญไปทำเป็นขวัญถุงได้ค่ะ
อืม
ขอเชิญสายบุญกราบสักการะปู่พรานบุญพร้อมกันค่ะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ออา อแอ อหา อมา อระ อรึ อเรอ ซับมา ขมา ข้าพเจ้าและทางช่อง Supang channel และผู้ที่ติดตามรับฟังรับชม ขออำนาจบุญบารมี องค์ปู่พานบุญ อำนวยอวยพรอวยชัยให้ทำมาค้าขึ้น เจริญรุ่งเรือง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเทอญ ที่นี่มีให้จุดเสี่ยงโชคลาภ แล้วก็เดี๋ยวมาปิดทององค์ปู่พานบุญ แล้วมาดูเลข ใครมีโชคก็ได้โชคไปนะคะมีคนเสี่ยงทาย มาดูพร้อมกันค่ะ
อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เราอยู่มานานเนาะเราจะมีความรู้สึกว่าเวลาคนมาอธิษฐานอะเอ๊ะเขาอธิษฐานยังไงวะมันถึงได้สำเร็จหรือว่าเขาได้อะไรแบบเนี้ยใช่บอกเขาเลยว่าคนที่เขาไปนะเพื่อจะไปเอออะไรอย่างนี้ไปทำอะไร แล้วเหลือจากนั้นคือไปทำบุญต่อเออ
อ๋อยังไม่หมด
ไปปิดทองข้างในก่อนก็ได้ลูกป่ะ
ลึกหน่อย
อันนี้อ่านี่ล้วง
ไหน
เหรียญที่เธออยู่ในมือนี่คือเหรียญที่เธออธิษฐานจิตไว้นึกออกปะเหรียญที่อธิษฐานจิตไว้แล้วเธอหย่อนลงไปใช่
หย่อนลงไปแล้วก็ล้วงขึ้นมา หย่อนหย่อนไปแตะพื้น
หย่อนลงไปเลยค่ะหย่อนให้ห่างหย่อนลงไปเลยแล้วล้วงแต่ก็แล้วแต่ว่าเราจะล้วงเหรียญกลับคืนขึ้นมาได้กี่เหรียญได้หรือไม่ได้แล้วแต่
เดี๋ยวเราจะเอาห้องเรียนของเราขึ้นมาเออ
ก็ถ้าเจอเหรียญคนอื่นก็ได้ค่ะมุดโยนเหรียญบาทได้เหรียญห้าก็ได้เออเหรียญห้าได้เหรียญอะไรก็ได้เออธูปเทียนทองก็ทำบุญใส่ตู้ลูกอ่ะแล้วไปถวายพระขาวม้าจะลากล้วยเอ้ยวะกล้วยนาลาไปบ้านได้นะใส่ก็ลาไปบ้าน
ใส่ อันนี้ว่านี่ไหม นี่ว่า พ่อไปมาที่มันได้
ถ้าตะข้องอ่ะมันจะเป็นเอ่อคนที่หาเงินเก่งแต่เก็บไม่ค่อยอยู่ใช้ตะข้อง
เพราะอะไร ห้องนี้จะไปนั่นไปอะไรลงเสาบ้านได้ได้ได้
เออลาได้ค่ะได้ ได้ค่ะลาไปบ้าน
เพราะว่าจะไปลงเสาบ้านตรงนี้เอาไปห้อง
เอาดีเลยดีมากดีมาก แล้วแล้ว
อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะไฟอะคะ
ก็มาเสาเอกเนาะ
ไฟอะคะ
ถ้าใจหมายถึงดักค่ะ ดักเงินดักทองดักโชคดักลาภถ้าตะคอกคือเก็บ จริงๆแล้วอ่ะมันถ้าคู่กันได้ก็โอเคนะถ้าคู่กันนะ
ใช่
อ๋อดีมากเลยเธอ ได้กี่เหรียญหรือว่าได้หรือไม่ได้
พี่เขาหย่อนไปเหรียญเดียวไม่ใช่หรอ
พี่ก็โยนเหรียญห้าเหรียญเดียว
เหรียญห้าเหรียญเดียว
ได้เพิ่ม เธอก็ต้องตีนี่เลยโอ้โห ลงทุนแล้วมีกำไรอ่า
กดลงไป
อุ้ยลึกอ่ะ
ไม่ได้บอกพาล้างเนื้อลูก
ลึกปะ ลึกท่านทำไงอ่ะ ล้วงลงไปเลยค่ะจะมีหินแล้วก็น้ำมันจะเย็นๆหน่อย
อันนี้พาล้างเนื้อ นั่นน่ะมีล้างเนื้อเห็นไหมน่ะดูเลย อ๋อ เห็นไหมเนี่ยเหมือนนะเดินไปเกิดไม่ขอทานชั่วคราวจะเขียนเลยนะกูจะเขียนว่าอออออไหมใช่ไหมคะ
เนี่ยไม่เจอนะอุ้ยไม่มีเลยอ่ะ
อันนี้ยันเกี่ยวกับอะไรคะ
เออ อันนี้ของปู่พานบุญเลยค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
อ่า
เกี่ยวกับคาถาค่ะ
ค้าขายเธอ
คาถา
หากินคล่อง อันนี้ก็คืออันนี้เหมือนกันนี่นี่ออาร์
ถ้าได้ไป
อ เอ
เพิ่มเพิ่ม
ถ้าได้ไปแล้วเหรอก็ค้าขายดีใช่ค้าขายดีไปไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยเหมือนกัน
โอเค
พานบุญนี่หากินคล่องค่ะ
ค่ะ
นี่อันนี้จะเป็นทองเลย อันนี้จะเป็นงูก็ได้เดี๋ยวรอ แล้วเดี๋ยวจะจะมีล็อกเก็ตค่ะ ล็อกเก็ตปู่พานบุญอืม
ค่ะ
นี่จะเป็นองค์จำลองท่านที่ไทยอออ
มีคนลองเสี่ยงทายเยอะขึ้นค่ะ
แซกไปแบบแซกมาแซกไปแซกมาแบบหนูว่ามือขอทุกซอกทุกมุมเลยนะ ใช่ค่ะ ไม่มีสักเหรียญอะ หรือว่าแขนหนูสั้น แขนหนูสั้นเปล่า
อ่ะลองแขนยาวหน่อยครับ
เออพี่แขนสั้นแขนยาวนอนลงไปเลย หนูอยากรู้เหมือนกันหนูฟานทั่วเลยอ่ะ
ใส่ขวัญถุงเลยนะ
หาตัว
หรือเป็นเพราะว่าหนูไม่ได้อธิษฐาน
ได้กี่บาทเอ่ย
เพิ่มมาหนึ่ง
อ๋อได้บาทหนึ่งโอเค
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาสอง
เข้าลำ
อะไรไงอ่ะ
ล้วงนานแค่ไหนก็ได้หรอ
แล้ว หัวฟังตกไปอ่ะ
ลองใหม่อีกทีได้ปะอยากรู้อ่ะ เราไม่ต้องหยอดก็ได้ค่ะ เออลองไม่หยอดนะหนูขอแบบขอกำไร ขอกำไรบ้าง ไม่อยากได้ตังค์ แต่พี่พี่รู้สึกโล่งมากเลยหรือแขนที่สั้นก็ไม่รู้ เหมือนแบบชักกลัวแบบพอรู้พอล้วงไปมันจะเสียวข้างหน้ามีอะไรบ้าง ใช่ค่ะ ได้ปะ ยอมแพ้ ไม่ไหนเหรียญ
ภาพนี้สวยนะขอหน่อย
เออ
เพิ่มเลยเพิ่ม
ไม่เหรียญทอง
หาตรงไหน
ที่นี่มีอีกจุดหนึ่งคือปู่ชีวกที่คนมาขอด้านสุขภาพ จะพาสายบุญเข้าไปกราบสักการะ องค์เจ้าแม่กวนอิม และทำบุญลงศพ อนุโมทนาบุญ ด้วยกันนะคะ ไปมูกันต่อเลยค่ะ กราบสักการะท่านเฮ่งเจียค่ะ
ขออนุญาตเอาคลิปลงช่อง
ได้ค่ะได้ได้ยินดียินดีค่ะยินดีขอบคุณนะคะ
ขออนุภาพเอาหน้าลงช่องด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้
ค่ะ
ได้ได้
อันนี้
อะไรคะจะได้ไปติดตาม
เออจะได้ไม่ติดตาม
อ๋อได้ค่ะอันนี้เครื่องสักการะไหว้บูชาอธิอธิบายให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ
ราคาชุดก็ได้ค่ะ
เอาพี่เดือนมั่งจะได้ดังเหมือนกันค่ะ
<laughs> ค่ะ
สำหรับชุดอ่าไหว้อากงนะคะ ก็จะมีเป็นเซตประทัดหรือจะไหว้ธรรมดาที่เป็นธูปเทียนแล้วอ่าขออ่าน้ำมัน แล้วอันนี้จะเป็นชุดประทัดพันนัดค่ะ แล้วก็จะมีห้าร้อยนัด หรือตามที่เราอยากจะจุดก็ได้ จะเป็นธูปใหญ่เทียนใหญ่ตามที่ทุกคนอ่าสะดวกไหว้ ก็จะมีชุดไหว้ทางด้านนู้นด้วยนะคะ
ชุด อ๋อ ชุดไหว้ แล้วชุดเล็กเท่าไหร่คะ
ชุดเล็กอันนี้สองร้อยบาท
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ชุดใหญ่สามร้อยบาท
ค่ะ อันนี้ชุดเล็ก
อ่าชุดเล็กๆนี้ก็ทำบุญอย่างละยี่สิบบาทมักจะชอบจุดประทัด เพราะว่าอากงที่นี่ชอบเสียงประทัด
ๆอืมอันนี้ชุดผ้าไว้
ปกติเราจะถวายเจ้าแม่ทับทิมกับเจ้าแม่กวนอิม
ชุดละเท่าไหร่คะ
ชุดละร้อยเดียวค่ะเหมือนกำลังจะบอกว่าติดคุณอ่ะพี่พี่เดือน
ส่วนมากที่นี่จะมีแต่คนไทยเชื้อสายจีนและนักท่องเที่ยวเข้ามากราบสักการะ บรรยากาศภายในสวยงามและร่มรื่นมากค่ะ
ลุ้นนะคะ
สายบุญท่านใดที่มีจิตศรัทธาบูชา เครื่องรางของขลังวัตถุมงคล เพื่อทำนุบำรุง บ่อพรานล้างเนื้อ สามารถมาได้นะคะ ทุกชิ้นผ่านการปลุกเสกแล้วค่ะ และอีกหนึ่งสถานที่ที่ผู้คนมาขอโชคลาภเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ไฉสิงเอี๊ยะ ประติมากรรมที่นี่สวยงามมาก ขอเชิญชวนสายบุญทุกท่าน มาเที่ยวแล้วได้บุญ ที่กุศลสถานบ่อพรานล้างเนื้อ ด้วยนะคะ ปักหมุดมาได้เลยค่ะ